สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนพับเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่นะคะ ชื่อว่าดอกบัวนพรัตน์นะคะ สวยงามมากเลย เป็นลายไม่ยากนะคะ ลายง่ายๆ โดดเด่นมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรเนื้อละเอียดนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใสนะคะ ทูโทนนะคะ ประกบคู่ด้วย ระฆังเนื้อทรายนะคะ สีขาว ขนาดของริบบิ้นก็จะต่างกันนะคะ เพราะว่าเขามีความหนา ริบบิ้น กากเพชร ริบบิ้นกากเพชรเนื้อละเอียดจะมีความหนามากกว่า ริบบิ้นกากเพชรแบบใสนะคะ ขนาดของรูปร่าง ก็เลยจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ความยาวก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะตัดอยู่ที่ 128 เซนติเมตรนะคะ ความยาว ริบบิ้น 8 เส้นนะคะ ทูโทนประกบคู่เนาะ ส่วนตัวนี้จะตัดอยู่ประมาณ 126 นะคะ ริบบิ้นกากเพชรแบบใสนะ ความยาวจะไม่เท่ากันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ก็จะรวบรัดเหมือนเดิมนะคะ จะใช้ ขึ้นทรงกุหลาบไว้แล้วนะ ก็ให้เพื่อนๆเตรียมริบบิ้นลักษณะนี้นะคะ พับ ครึ่งนะคะ ความยาว ริบบิ้นกากเพชร เนื้อละเอียดความยาวจะอยู่ที่ 128 เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งใช้ ริบบิ้นกากเพชรขึ้นด้านบนลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นเนื้อทรายอยู่ด้านล่างนะ ประกบคู่นะคะ รวบรัดเลยเนาะ เอาเข้าใจง่ายๆค่ะ ชั้นเกสรด้านในก็ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะขึ้นทรงกุหลาบ ตูมไว้นะคะ เรามาเริ่มชั้นที่2นะคะ ตัวนี้ค่ะ จับลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็ ม้วนโค้งลักษณะนี้นะคะ ข้าม1ช่องค่ะ คือ คู่นี้นะ แต่มาสอดด้านหน้านะคะ ตรงนี้นะ มองเห็นนะคะ ข้าม1เว้น1สอดที่ช่องถัดไปนะ ดึงพอประมาณก่อนค่ะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ คู่ถัดไปเลยค่ะ คู่ถัดไปเลย แล้วก็สอดนะคะ ประมาณเส้นที่3เราสามารถดึงแน่นได้นะ ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ คู่สุดท้ายนะคะ ก็จะสอดที่ช่องนี้นะ แหวกนิดนึง แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ มองเห็นนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ดันเขาเข้าไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่อยๆไล่ดึงเลยค่ะ ไล่ดึงให้กระชับเลย นิ้วชี้ก็ประคองไปด้วยค่ะ จะช่วยให้เขาเข้ารูปนะคะ แต่ไม่ต้องบีบเนาะ ไม่ถึงกับต้องบีบต้อง ทำให้ยับนะคะ ค่อยๆไล่ดึง เดี๋ยวเขาก็เข้ารูปของเขาเองค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เริ่มขั้นตอนต่อไปเลย เราจะทำกลีบนี้นะคะ กลีบที่3ค่ะ ดึงไปด้วยนะคะ ตอน ม้วนกลีบ ยกลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ทำเป็นกลวย หยิบแบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้ค่ะ ด้านล่างของเส้นของเขานะคะ อย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ ค่อยๆดึงเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คู่ต่อไปเลยค่ะ ดึงด้วยนะคะ ประคองด้วย ดึง กดนะคะ ช่วยให้เขาโผล่ออกมาง่ายค่ะ นิ้วโป้งนี้ก็ช่วยประคองนะคะ ค่อยๆจับให้เขาเข้ารูปค่ะ เวลาดึงก็จับไปด้วยนะคะ ประคอง เส้นสุดท้ายแล้วนะคะ ดึงด้วยนะ เพราะเขาจะฟูอยู่ ยกขึ้นค่ะ แล้วก็ม้วน ส่วนใหญ่ก็เป็นลายง่ายๆเนาะ จับผสมกันให้ได้รูปแบบใหม่นะคะ ตัวไหนหลวมแล้วก็ค่อยๆไล่ดึงค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เริ่มขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เราจะทำกลีบสุดท้ายแล้วนะ กลีบนี้นะคะ ใช้ริบบิ้นสอดไปด้านข้างค่ะ เส้นถัดไปนะคะ ประคองด้วยนะ เพราะตัวนี้เขาจะเลื่อนนะคะ ใช้นิ้วโป้ง นิ้วชี้กับนิ้วโป้งกดไว้นะ บนซ้ายนะคะ สอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก่อนจะสอดก็ดึงนิดนึง ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ สวยงามมากเลย เรามาเริ่มทำกลีบสุดท้ายแล้วนะคะ ปิดไปลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนลงลักษณะนี้นะคะ ใช้ปลายสอดไปที่ช่องด้านข้างนะคะ ตรงนี้ค่ะ นิ้วชี้ก็ค่อยๆประคองด้วยนะ ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ อย่าเพิ่งดึงแน่นก็ได้ค่ะ ค่อยๆขยับในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เสียงหายแล้ว <coughs> ขอไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ขออภัยนิดนึงเนาะ เสียงหายแอบไปดื่มน้ำมาค่ะ นอนน้อยก็จะเป็นแบบนี้แหละ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย โอเค ลายนี้ส่วนใหญ่จะจัดกลีบง่ายอยู่แล้วนะคะ พอใส่กลีบชั้นสุดท้ายแล้วเขาก็แทบจะสวยเลยนะ ไม่แทบจะไม่ต้องดึงอะไรเลยนะคะ ถือว่าเป็นกลีบที่สมบูรณ์นะคะ ลายนี้ โอเค สวยแล้ว เรามาเตรียมสอดเก็บกันเลยนะคะ เพื่อง่ายๆก็จะตัดก่อนเนาะ จะได้ไม่ต้องตัดทีหลัง ก็ประมาณนี้นะคะ สอดขึ้นด้านบนค่ะ ด้านข้างนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ตัวไหนยังไม่เรียบร้อยเราก็ค่อยๆดันเข้าไปลักษณะนี้ค่ะ จะช่วยให้เขาแน่นขึ้นนะคะ สวยงามแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ สวยมากเลย ใครที่ชอบให้มี ลูกปัด หรืออุปกรณ์ตกแต่งชนิดไหนก็ได้นะคะ ลองเนาะ ก็สวยงามเหมือนกันลักษณะนี้นะคะ สีเขียวสวยมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกากเพชรค่ะ กากเพชรแบบใสนะ สีเขียว ชื่นชอบผลงานก็กดไลค์กดแชร์นะคะ มาดึกเสียงไม่ค่อยจะมี พยายามจะแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพราะเดี๋ยวจะติดภารกิจนะคะ อาจจะยังไม่ค่อยได้ลงคลิป ขอบคุณนะคะที่ติดตามจนจบคลิป ขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ